ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ วันนี้น้องอ้อมมณีรัตน์ทีมงานตัวแม่ของตัวพ่อที่ด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซีย ตื่นเช้าพาไปดูบรรยากาศที่ด่านพรมแดนสะเดาหรือว่าด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นกที่ตื่นเช้าใช่ว่าจะเป็นนกที่ขยันนะครับ เพราะว่านกบางตัวเป็นนกที่ยังไม่ได้นอน อย่างน้องอ้อมของเรานี่เขาเรียกว่าดอกไม้เหล็กเมืองชายแดนครับกลางคืนก็คุมร้านยกซดชิลแอนด์บาร์ด่านนอก ร้านนี้กำลังดังเลยครับด่านนอกไปนั่งยกซดไปฟังเพลงกันได้ ส่วนกลางวันถ้างานเข้าน้องอ้อมก็มาทำข่าวแต่เช้าครับ นี่คือทีมงานตัวพ่อตัวจริงครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับที่พาไปดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ด่านพรมแดนสะเดา ก็เพราะว่าวันนี้ด่านพรมแดนสะเดาแทบแตกเลยครับตั้งแต่เปิดด่านตอนเช้าก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางผ่านด่านพรมแดนสะเดาเข้ามา ท่องเที่ยวในเมืองไทยบ้านเรานะครับ ในสงขลา ในช่วงวันชาติของมาเลเซีย สามสิบเอ็ด สิงหาคม หรือที่ชาวมาเลเซียเรียกว่า Merdeka Day ซึ่งเป็นวันแห่งอิสรภาพ ชาวมาเลเซียก็จะเฉลิมฉลองในวันหยุดยาวภายในประเทศนะครับ และบางส่วนก็จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยบ้านเรานี่แหละครับ ประมาณการตัวเลขนักท่องเที่ยวเฉพาะในวันนี้นะครับ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียผ่านด่านพรมแดนสะเดาเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน มีทั้งเดินทางมาเป็นกรุ๊ปทัวร์มากับรถบัสมั่ง รถเองมั่ง พลอยรถเพื่อนมามั่ง มารถโดยสารมั่ง มาเหมารถคนไทยมั่ง มากันเป็นครอบครัวมั่ง มาคนเดียวมั่ง มากันสองคนแฟนมั่ง มากับเพื่อนมั่ง หนีเมียมาน่าว่ายังมั่งครับ ยังทั้งเพละครับ ขอให้มาครับ มาแบบไหนเราก็พร้อมยินดีต้อนรับทุกแบบ โดยวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตม.ประจำด่านพรมแดนสะเดาได้เตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเต็มพิกัดการให้บริการเลยครับโดยการเปิดช่องให้บริการประทับตราหนังสือเดินทางทุกช่องทางขาเข้า และก็เปิดฝั่งขาออกเสริมเป็นช่องพิเศษอีกสองช่องทางครับ เพื่อเร่งระบายนักท่องเที่ยวให้เร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าวันนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับไม่เฉพาะที่ด่านพรมแดนสะเดาอย่างเดียวนะครับ มีรายงานว่าที่ด่านพรมแดนไทยมาเลเซียจังหวัดสงขลาอีกสองด่าน ทั้งด่านปะดังเบซาอำเภอสะเดาและก็ด่านประกอบอำเภอนาทวี ก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาหนาแน่นเช่นกันครับ ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คึกคักเป็นพิเศษครับ พีคอย่างแรงครับ เพราะว่าตรงกับวันชาติมาเลเซียพอดีตามแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเช่นอำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่อำเภอเมืองและก็จังหวัดใกล้เคียงเช่นพัทลุงตรัง เตรียมพร้อมไว้เลยครับ เตรียมสั่งของไว้ขายเยอะๆ รองรับนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เข้ามาในบ้านเราในช่วงวันหยุดวันชาติมาเลเซียนะครับ เอาราคามิตรภาพนะครับ อย่าไปฟันเขา รถตุกตุกรถเช่ารถไหลนี่เติมมันให้เต็มถังติดเครื่องรอเลยครับ โรงแรมรีสอร์ทเปิดประตูเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำร้านนวด ร้านน้ำร้านติ่มซำร้านชาบูร้านข้าวต้ม ห้างสรรพสินค้า เตรียมคนเตรียมของให้พร้อมเลยครับ และก็น้องๆ ลุกขึ้นอาบน้ำได้แล้วจ้า เพราะว่าคนมาเลกำลังจะทะลักเข้ามาแล้วนะครับ ไม่รวยวันนี้ไม่รู้ว่าจะรวยวันไหนแล้วครับ